When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go.
ขอบคุณแม่ก่อนนะครับขอบคุณแม่ที่ที่ให้เกียรติผมขนาดนี้ก็คือ คือดีใจแหละดีใจที่เขารู้สึกแบบนี้
อืม อืม
ดีใจที่เขาสัมผัสถึงความรู้สึกที่เราทำให้ได้ คือเราไม่รู้หรอกนะว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่สำหรับณวันนี้ ปัจจุบันนี้ผมคิดว่า
อืม
ผมก็จะทำแบบเนี้ยทำให้เขามีความสุขแบบนี้ไปตลอด
อืม นะโมเมนต์วันนี้ก็เป็นลูกเขยไปก่อนเนาะ
<laughs>
ก็คือคุณแม่ของเบสเขาขึ้นมาพูดนะครับแล้วเขาบอกว่า ว่าที่ลูกเขยเนี่ยว่าที่ลูกเขย
ถ้าแม่คิดอย่างนั้นแล้ว สิ่งที่ผมเข้ามาเนี่ยไม่ใช่แค่เข้ามาเพื่อที่ให้เบสมีความสุข แต่การที่ผมเข้ามานั้นคือต้องทำให้ครอบครัวเขามีความสุขไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเฮ้ยแม่ พ่อเขายายเขาน้องเขาเฮ้ยเขาต้องมีความสุขทั้งครอบครัว
อืม อืม อืม
ผมก็เป้าหมายของผมไม่ใช่แค่เฮ้ย ตั้งแต่วันแรกเลยนะไม่ใช่แค่เบสมีความสุข ทุกคนเลยในครอบครัวต้องมีความสุข
อืม จริงๆแล้วคำว่าลูกเขยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะตกแต่งกันเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่มันหมายความว่าเขาให้เกียรติคุณนะ
ครับ
ผมมองว่าครอบครัวเขาให้เกียรติคุณแล้วคุณเองก็ทำให้เขารู้สึกว่า คุณเหมาะสม
คิวเทเลี้ยงค่ะ
เออ
เย่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 โอ้ร้านหมูกระทะพี่บีนะคะ
เอาเปิดเพลงผมด้วยนะครับ
เปิดเพลงพี่ตรงอยู่ตอนนี้ ไม่เหมือนมองใคร ที่ฉันให้เธอ
ยังไม่
เปิดเพลง
เหมือนมาทำอะไรเลย เธอคนนี้คนเดียวที่ผ่านไป
อะไรอ่ะกอขอคอเนี่ย
เอามึงชวนมาทำไมทั้งนั้น
เธอเป็นเธอ
ว่า
เรื่องดีที่สุดแล้ว อยู่ไหมโบส
เฮ้ยอยู่ไหมอาอายอย่างนี้ไม่เอานะ
เอ้ย
วันนี้มาร้านหมูกระทะพี่บี้ครับผม ซาซึมิโนมุอามาโอ
ทำไมทำไมทำไมแมงมุมเข้ามาได้ ไม่มี ทำไมทำไมเขาเขาถึงเข้ามาได้ ก็พอแล้วมั้ง
หนูทำอะไร
ทำไมแมงมุมเข้ามาได้
นั่นน่ะสิ